อย่างแรกเลยเอาไอ้นี่ก่อน แล้วค่อยว่ากันตรงเนี้ย แต่เนี้ยของชัวร์ครับเนี่ย ไม่รักไม่มา
แน่นอนฮะ
ช่วงนี้ก็ อยากเห็นสภาพเลยนะตัดแล้วก็ไปโผล่บนเลยดีกว่า นี่ยังไม่หนึ่งในห้าครับแค่พื้นที่ว่างๆเลย ก็หอมแดกไปแล้ว ยังยัง โลแรกยังไม่ถึงนี่แค่ร้อยสองร้อยเมตรเองไป
เศร้า
เดินมาแล้วแปดร้อยเมตร เหลืออีกสองร้อยครับสำหรับเป้าหมายแรก
โอเคครับ เดินหน้าครับ
เจอกันข้างบนอีกสองร้อยเมตร โอเคครับ
ประสบผลสำเร็จ ด่านแรก
อ่ะเนี่ยครับ
คุณไม่ออก
ถึงแล้ว ทำแรก ทำแฮกค่อยๆดูภาพนะครับค่อยๆ
ถึงแล้ว
แรกครับ ทำแฮกแล้วหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลแรกสุดโหด หลังจากไม่มาสี่ปีนะ เอาสถานเยี่ยมเลย ต่อไปทำบอลครับทุน เจ็ดร้อยเมตร
ก่อนไปตำบอลขอตำหมักแตงโมนะ
ทำหมักแตงโมนู่นเลยร้านค้าครับที่นี่มีทุกอย่าง สำหรับการพักรอบแรก หกเลย
หกเจ็ด
เจ็ดอะไรล่ะกิโลเมตรกิโลเมตรแรกเอง แวะหน่อยครับ แวะวิวลงแป๊บ
แตงโมครับ
ไปต่อ ตามต่อไปครับ
สู้ของเราครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
โคราชครับ
อยู่โคราชโอ้
นอนแล้วเมื่อคืนถึงตีสาม
ขับรถมาเองนะครับ
ขับรถมาเอง
ไหวไหม
คิวนะดู
ไปถึงแล้ว
นี่ครับนักท่องเที่ยวตัวน้อย รอดจากซำแห้งมาได้แล้ว
แฟนเลย
เชื่อผมนะ
ไปโอ
ไหวไหม
อย่าถามอย่างนั้น
ถามกูแหละไหวไหม